สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะเดี๋ยวจะนำเพื่อนๆเนาะไปท่องโลกนวนิยายต้นฉบับของเรื่องเหนือสมรภูมิกันนะคะก็ในประเด็นที่ว่าอำนาจที่สร้างขึ้นนะคะจากการทรยศหักหลังค่ะสุดท้ายก็จะต้องพังทลายลงในที่สุดนะคะสำหรับความโลภค่ะที่แฝงอยู่ภายใต้หน้ากากของผู้คนนะคะพอมันถูกกระชากออกมาเนาะความจริงก็จะทิ่มแทงคนผู้นั้นนะคะจนแหลกสลายไปค่ะละครเรื่องนี้นะคะก็บอกเลยว่ามีนวนิยายต้นฉบับที่ดังมากเลยนะคะเป็นแนว อิงประวัติศาสตร์นะคะโรแมนติกกลยุทธ์แล้วก็สงครามค่ะเรื่องเหนือสมรภูมินะคะตอน on air เวอร์ชันละครนั้นนะคะก็ได้รับความนิยมนะคะอย่างล้นหลามเลยยอดจองก็ถือได้ว่าเยอะมหาศาลอยู่แล้วก็เป็นไวรัลตั้งแต่ตอนที่ตั้งโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะคะประกาศนักแสดงออกมาโจเย่เฉิงเลยทุกคนรอชมเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยละค่ะเรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนที่เปิดโปรเจกต์เลยนะคะทีนี้หลังจากนั้นนะคะตัวของทีมของเรื่องก็จะเป็นราชวงศ์หรือแคว้นที่มีความสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะเพื่อนๆไม่ได้มีเรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะเขาก็บอกว่าเกิดในช่วงของสมัยราชวงศ์เจ้าหมิงค่ะบอกเล่าเรื่องราวนะคะการโต้กลับอันนองเลือดของแม่ทัพหญิงเหอเหยียนนอกจากความสัมพันธ์อันทรงพลังแล้วก็อำนาจระหว่างนางเอกผู้กล้าหาญแล้วก็เทพสงครามผู้โหดเหี้ยมก็คือพระเอกแล้วนะคะชะตากรรมของเหล่าวายร้ายเนี่ยก็มีความน่าติดตามทุกๆตัวเลยนะคะโดยเฉพาะตอนจบของเหอหรูเฟยนะคะผู้ที่ไปปล้นเอาความสำเร็จของนางเอกของพวกเราซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องในเวอร์ชันนิยายต้นฉบับนั้นนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดในตระกูลเองด้วยนะคะแล้วก็มีข้อเตือนใจหลายอย่างเลยนะคะสำหรับในนิยายต้นฉบับค่ะในปีที่ 20 นะคะแห่งรัชสมัยชิงหยวนค่ะทางด้านอู่ถัวนะคะก็ได้ลุกลานเว่ยค่ะเหอเหยียนนะคะก็ได้สวมรอยนะคะเป็นเหอหรูเฟยอันนี้ตอนเริ่มต้นเนาะซึ่งเป็นพี่ชายของตนนะคะแล้วก็ออกไปต่อสู้อย่างกล้าหาญในสนามรบค่ะจนได้เป็นแม่ทัพเฟยหงผู้มีชื่อเสียงนะคะเมื่อเหอหรูเฟยนั้นตัวจริงกลับมาสู่ตระกูลนะคะอยู่ๆก็หายป่วยแข็งแรงขึ้นมาค่ะก็เรียกได้ว่ามาโจรกรรมผลงานแล้วก็ข้อมูลอะไรทุกอย่างไปจากนางเอกหมดเลยแต่ว่านางเอกเองก็ติด สิ่งเดียวก็คือนางเป็นผู้หญิงแล้วก็ใช้ชื่อนะคะของเหอหรูเฟยไปสร้างความสำเร็จมานั่นเองดังนั้นเหอหรูเฟยก็มาทวงคืนบอกว่าเฮ้ยใช้ชื่อของข้าไปสร้างผลงานเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นของข้าใช้ตรรกะแบบนี้เลยก็แปลกๆนะคะเหอหรูเฟยก็มุ่งมั่นที่จะครอบครองเกียรติยศที่ตัวเองไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นแต่ว่าเป็นเกียรติยศที่น้องสาวของเขานั้นได้ใช้ เลือดเนื้อนะคะไปสู้เพื่อเอามานั่นเองค่ะอย่างเต็มที่เลย ดังนั้นแล้วนะคะทางด้านของไอ้ตัวเนี้ยแหละค่ะเหอหรูเฟยนะคะก็เลยวางยาพิษนางเอกของพวกเรานะคะ จริงๆแล้วมันต้องมีงานเลี้ยงฉลองนะเพื่อนๆแต่ว่าในละครไม่มีนะคะ อาจจะประหยัดงบไปก็ได้ค่ะเอาล่ะซึ่งก็ทำให้เหอเหยียนของพวกเราตาบอดนะคะ แล้วก็ขณะที่เหอเหยียนถูกนำตัวไปยังวัดนะคะเพื่อไปพักฟื้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังได้ในเวอร์ชันละครส่งติงอีนะคะไอ้นี่เดี๋ยวก็ตายแล้วเพื่อนๆส่งติงอีนะคะองครักษ์ของเขาไปอย่างลับๆเลยเพื่อให้เกิดอุบัติเหตุนะคะจะได้จมน้ำตายไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเวอร์ชันนิยายไม่ใช่อย่างนั้นเนาะเวอร์ชันนิยายก็คือพอทางด้านเหอหรูเฟยเนี่ยเอาผลงานมาแล้วก็ไปรับพวก เงินไปรับพวกตำแหน่งอะไรต่างๆแล้วเข้าราชสำนักแล้วเนี่ยนางเอกของเราก็ต้องแต่งงานนะคะออกเรือนเข้าตระกูลฉุยไปนะคะแล้วก็ในนั้นก็เรียกได้ว่ามีการเข้าหอด้วยนะอะไรด้วยนะซึ่งสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจนางเอกก็คือด้วยร่างกายของนางเนี่ยเต็มไปด้วยแผลเป็นไงเพื่อนๆดังนั้นผู้ที่เป็นสามีนะคะก็ตอนเข้าหออะไรเงี้ยก็มีการแบบนางเอกอยากรู้ว่าเขารังเกียจนางไหมซึ่งก็เป็นคำเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจนางมาตลอดเช่นเดียวกันนะคะขนาดชาติใหม่ของนางนางก็ยังมีคำถามนะคะมากมายเช่นเดียวกันแต่ว่ามันนิยายมันยาวนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปฟังกันได้ที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะหรือไม่ก็ไปซื้อนะคะนิวนิยายต้นฉบับจากทางสำนักพิมพ์เนาะมาอ่านกันนะคะ8เล่มเบาๆค่ะจากนั้นนะคะในส่วนของที่เป็นเรื่องราวของเสี่ยวจงอู่นะคะท่านพ่อของพระเอกของพวกเราเนี่ยก็คือว่าท่านเสี่ยวจงอู่นี้เรื่องมันเกิดนานแล้วนะคะเกิดนานแล้วตอนที่พระเอกยังเด็กอยู่เลยเมื่อชาติที่แล้วของนางเอกนะคะคือเป็นแค่วัยรุ่นยังเรียนอยู่สำนักศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่พระเอกกับนางเอกนั้นนะคะจะไปแบบเจอเสี่ยวจงอู่แบบในละครเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเสี่ยวจงอู่นั้นไปติดกับของศัตรูนะคะซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไส้ศึกให้กับพวกไอ้นั่นอะพวกต่างชาตินั่นเองก็เลยทำให้กองทัพตระกูลเซียว 30,000 นายนะคะก็เสียชีวิตหมดซึ่งจุดนี้มีไหมมันมีจริงๆแต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับพระเอกนางเอกของพวกเราเลยนะคะแต่ว่าในละคร โอ้ยตายแล้วสร้างให้ทั้งแม่ทัพที่แบบไม่ควรจะมีสิ่งใดเป็นรอยด่างพ้อยเลยนะคะในนวนิยายต้นฉบับอย่างเฟิงหวินแล้วก็เฟยหงเนี่ยมาด่างพ้อยตั้งแต่ตอน EP 1 เลยนะคะของเวอร์ชันละครค่ะโอ้ยตายแล้วไม่สามารถจะช่วยท่านเสี่ยวจงอู่ได้ทันเวลานะคะมันไม่เคยเกิดขึ้นนะเพื่อนๆเอาละค่ะต่อมานะคะเมื่อทางด้านของเหอเหยียนฟื้นคืนชีพนะคะเพราะว่าเขานางตกน้ำตายพอฟื้นคืนชีพเนี่ยนางมาแต่วิญญาณค่ะเพื่อนๆแต่ว่าร่างเป็นร่างใหม่เลยเป็นร่างของสาวน้อยคนหนึ่งนะคะอายุประมาณ16ปี ชื่อว่าเหอเหยียนแล้วก็ตระกูลเหยียน <laughs> ตระกูลเหอนะคะเหอเหยียนแต่ว่าก็ชื่อเหอเหยียนนั่นแหละค่ะแล้วก็มีน้องชายอยู่คนหนึ่งน้องชายก็เท่มากนะคะตรรกะความคิดของน้องชายมีความโตกว่านะคะผู้เป็นพี่สาวเยอะเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็เป็นผู้ช่วยของเหอเหยียนที่ดีจนกระทั่งนะคะตัวของเหอเหยียนในที่ได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพเนี่ยค่ะพอดีแล้วนะด้วยตัวเองที่ร่างเดิมที่ตายไปเพราะว่าไปเขาเรียกว่าโกรธแค้นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายไฮโซแล้วมันเจ้าชู้มันก็แบบไม่ได้มาขอตัวของเหอเหยียนท่านนี้แต่งงานไปแบบไปมั่วสุมกับผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยก็ทำให้เหอเหยียนก็อาละวาดเนาะแล้วก็เหมือนกับสลบไปอะไรไปนั่นเองค่ะแต่พอฟื้นขึ้นมาก็คือกลายเป็นว่าวิญญาณของนางเอกของเราเข้าร่างใหม่ไปแล้วนะคะดังนั้นการที่นางเอกเข้าร่างใหม่เนี่ยเราไม่สามารถจะไปว่าพระเอกได้เลยว่าพระเอกนั้นจำไม่ได้ ว่านางเอกเป็นเพื่อนของเขานะคะในตอนที่ไปเรียนที่สำนักศึกษาคือมันจะมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลมีอะไรมากมายแล้วพระเอกฉลาดมากนะคะที่สามารถจะต่อจิ๊กซอว์จนในที่สุดนั้นก็รู้ว่าอ้าว คนจากแบบชาติที่แล้วนะคะกับเรื่องราวของเหอเหยียนคนนี้คือมันทำไมสอดคล้องกันอะไรกัน มากๆเลยคือพระเอกของพวกเราโคตรจะฉลาดเลยนะคะไม่มีเตี่ยมเตียมนะคะอ่อมไม่มีอ่อมเหมือนในบทละคร <laughs> ในบทละครพระเอกเราอ่อมมากเลยนะคะแต่ว่าความหล่อของเฉิงเลยก็ช่วยให้แอดวานช่วยก็ให้อภัยไม่เป็นไรอดูได้นะคะก็สนุกดีนั่นเองค่ะเอาล่ะทีนี้จากนะคะตกต่ำแล้วก็จากจุดสูงสุดของอำนาจนะคะทางด้านของตัวเหอหรูเฟยเองก็ชื่นชมกับการมีอำนาจมากแต่ว่าความเลวนะคะของเหอหรูเฟยก็คือเขาอะคือนอกจากจะไปมีดีลลับนะคะกับพวกแคว้นศัตรูที่บุกเข้ามาคือประมาณว่าพื้นที่อ่ะเพื่อนๆเขตชายแดนเมืองที่เขารักษาอยู่เนี่ยต้องแพ้นะคือให้ไอ้พวกที่มาบุกเนี่ยค่ะทหารเนี่ยแพ้แต่ว่าถ้าไปบุกตรงอื่นน่ะบุกได้เต็มที่เลยจะได้แบบเว้นระยะไว้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางด้านของฝ่ายตรงข้ามเนาะมันจะมีดีลกับทางด้านเหอหรูเฟยตัวจริงเอาไว้เนี่ยแต่ว่าโอ้โหทางเหอหรูเฟยนะคะมันฆ่าเฉพาะผู้ที่เป็นทหารที่เคยอยู่ติดตามนะคะ เหอเหยียนคนเก่าแม่ทัพเฟยหงคนเก่าอะค่ะเพราะว่าคนที่เป็นคนสนิทนะคะของแม่ทัพเฟยหงคนเก่าซึ่งก็คือนางเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนจะรู้สไตล์ของแม่ทัพเฟยหงตัวจริงว่าเป็นอย่างไรนะคะการสู้รบการ มีเขาเรียกว่าอะไรกลยุทธ์ในการศึกแล้วก็นิสัยใจคอแต่พอได้มาเข้าใกล้นะคะกับไอ้คนนี้กับไอ้เหอหรูเฟยตัวจริงแต่ว่าเป็นแม่ทัพเฟยหงตัวปลอมเนี่ยทำให้คนสนิทนะคะของแม่ทัพเฟยหงเมื่อสมัยก่อนเนี่ยค่ะคือรู้ว่าไอ้นี่มันตัวปลอมดังนั้นเราก็เลยโดนฆ่าหมดเพื่อนๆก็เลยทำให้มีคนตายเยอะมากๆนางเอกของเราเนาะในเหอร่างของเหอเหยียนคนใหม่เนี่ยก็มีความแบบโอ้โหโกรธแค้นแล้วก็เศร้าใจมากเลยเพราะว่าทำไมมาฆ่าคนของนางซะจนคือเป็นทหารที่มีความเก่งกาจมากๆเลยนะคะที่โดนไอ้เหอหรูเฟยมันฆ่าไปเนี่ยก็คือใครก็ตามที่จะมาทำให้ ตำแหน่งของมันแบบว่ามันหลุดออกจากเก้าอี้ของแม่ทัพเฟยหงเนี่ยมันฆ่าหมดเพื่อนๆมันเป็นคนขี้ระแวงเป็นคนที่ไม่เก่งแต่ว่าขี้ระแวงแล้วก็อาวุธของมันมันชอบอาบยาพิษเอาไว้นะคะพวกมีดสั้นที่มันพกติดตัวมันอาบยาพิษหมดเพื่อนๆมันเป็นเหมือนโรคจิตเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนั่นแหละบอกแล้วมันมีดีลกับพวกศัตรูต่างแคว้นนั่นเองแล้วพอมันเมืองมันรบชนะแล้วมันรีบกลับเมืองหลวงเลยมันไม่ช่วยใครเลยนะคะมันไม่ไปช่วยทัพอะไรที่ไหนเลยทั้งที่แบบไอ้ฝ่ายของประเทศที่เป็นศัตรูเนี่ยก็ยังบุกมาในแคว้นอย่างไม่ถอยเลยนะคะเข้ามาทางทิศโน้นบ้างเมืองโน้นบ้างเมืองนี้บ้างนะคะโดยเฉพาะที่เดี๋ยวมีเมืองรุนตูใช่ไหมคะก็จะยิ่งมันมากๆเลยเมืองรุนตูนี้เป็นเขตศักดินานะคะก็ เป็นที่ที่อาจารย์ของนางเอกของพวกเราเนี่ยจะต้องไปจบชีวิตลงเพราะว่า เขานั้นรักเจ้าเมืองหญิงอยู่นั่นเองโอ้ยเรื่องราวมันยาวอ่ะเรื่องราวของอาจารย์นางเอกนี่ก็แทบจะหนึ่งเล่มของนิยายเลยนะซึ่งรับบทโดยคุณหานตงนะคะคิดว่าไฮไลท์ต้องมาแน่ๆเลย <laughs> ไฮไลท์ของเฮียหานตงต้องมานะคะแล้วก็เฮียหานตงก็ยังคงดูดีมากๆเลยยังไม่เวลาไม่สามารถทำอะไรนะคะเฮียหานตงของพวกเราได้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราก็รอดูได้เลยนะคะในบทบาทของเหอหรูเฟยก็เป็นตัวละครที่มันนิสัยแย่แล้วก็ความชั่วร้ายเยอะแต่ว่าดารานักแสดงก็หน้าตาดีอยู่นะคะ <laughs> เอาละค่ะแล้วก็คนเก่งไม่จริงนะคะก็พอถึงเวลาที่จะต้องแสดงความสามารถมันก็ไม่มีความสามารถอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นแล้วไอ้หน้ากากนะคะที่แบบใส่เอาไว้อย่างสวยหรูจะเอามาปิดบังปกปิดรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ยมันปิดได้แต่ว่าไม่อาจจะปกปิดนะคะความไม่เก่งแล้วก็ปกปิดรอยร้าวในจิตวิญญาณได้ค่ะดังนั้นเนี่ยเหอหรูเฟยต้องตายนะเพื่อนๆต้องตายและจุดที่สำคัญนะคะคนที่จะมายืนยันเรื่องราวของเหอหรูเฟยกับเหอเฟยนะคะก็คือท่านแม่เอาเพื่อนๆเห็นดาราที่แสดงเป็นท่านแม่จริงๆของเหอเหยียนหรือยังนั่นแหละค่ะดราม่าต้องเข้านะคะเดี๋ยวท่านแม่จะต้อง มายืนยันแล้วแม่ก็คือใช้ความตายในการพิสูจน์ด้วยนะว่าเหอเหยียนคนนี้เป็นลูกสาวของนางจริงๆแล้วก็แน่นอนเป็นแม่ทัพเฟยหงตัวจริงด้วยนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวนางเอกของพวกเราก็มีพยานที่แน่นๆนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวเหอหรูเฟยเนาะมันก็เสียดายมันคิดว่ามันน่าจะฆ่าแม่ของเหอเหยียนไปตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่า มันพลาดเองที่มันไม่ฆ่านั่นเองค่ะก็คือเป็นญาติๆกันน่ะเนาะแต่ว่าในส่วนของละครเปลี่ยนนะคือให้มีพ่อเดียวกันแต่คนละแม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเวอร์ชันนิยายคือเขาคนละพ่อคนละแม่กันนะเหอหรูเฟยกับนางเอกเหอเหยียนของพวกเราอะนะคะเอาละค่ะแต่ว่าตระกูลเหอที่อยู่ในเมืองหลวงเหมือนกันนะคะเอาล่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะพอหอมปากหอมคอแล้วกันเพื่อนๆนิยายมันยาวเดี๋ยวเราค่อยๆมานะคะอยากจะพูดถึงตรงไหนเราก็ค่อยเจาะตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ